สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่อาจจะอยู่ในใจนักลงทุนหลาย ๆ ท่านเลย โดยเฉพาะช่วงที่ตลาดหุ้นไทยดูแบบซึม ๆ มาสักพักแล้วนะคะ จนมีคนเริ่มถามว่า เอ๊ะ นี่มันเข้าข่ายวิกฤตศรัทธาหรือเปล่า เราจะมาดูกันค่ะว่าแนวทางการลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือ VI ที่หลายคนยึดถือเนี่ยเขาเผชิญหน้ากับสถานการณ์แบบนี้ด้วยมุมมองแล้วก็กลยุทธ์แบบไหนกัน คือเราก็ได้รวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งบทวิเคราะห์ บทความแล้วก็มีกระทู้สนทนาของนักลงทุนด้วย เพื่อจะกลั่นกรองเอาเฉพาะแก่นสำคัญมาคุยกัน ว่าจริง ๆ แล้ว VI คืออะไรทำไมหัวใจสำคัญถึงการอดทน แล้วก็คำถามคาใจที่สำคัญมาก ๆ ว่า VI เขาตัดขาดทุนหรือ cut loss กันบ้างไหม
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจแล้วก็ทันสถานการณ์มาก ๆ ครับช่วงนี้ เพราะว่าหลักการ VI ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างเบนจามิน แกรแฮมหรือวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย พอเอามาปรับใช้กับบริบทตลาดหุ้นไทยในยามนี้มันก็มีความท้าทายอยู่เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความท้าทายทางด้านจิตวิทยาที่นักลงทุน VI ต้องเจอครับ
เอาละค่ะงั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกสุดเลย ขอทบทวนกันนิดนึงว่าแก่นแท้ของ VI คืออะไร จากข้อมูลที่เรามีนะคะ VI เนี่ยไม่ใช่แค่การไล่ซื้อหุ้นที่ดูเหมือนถูกนะคะ
อืม ใช่ครับ
แต่มันคือการลงทุนในกิจการที่เราวิเคราะห์แล้วเชื่อมั่นว่า ราคาปัจจุบันของหุ้นนะคะ ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของมัน
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าในวันนี้หรือว่าศักยภาพในอนาคต มองเหมือนเราเข้าไปเป็นเจ้าของธุรกิจจริง ๆ เลยเนาะ
ใช่ครับ
หวังผลตอบแทนระยะยาวจากการเติบโตเงินปันผล ซึ่งมันต่างจากการเก็งกำไรที่เน้นเร็วๆ ซื้อขายตามข่าวตามเทคนิคอะไรแบบนั้น
ต้องทำความเข้าใจโมเดลธุรกิจ คุณภาพผู้บริหาร ความได้เปรียบในการแข่งขัน แล้วก็ต้องรอจังหวะที่เหมาะสมจริง ๆ คือตอนที่ตลาดให้ราคาต่ำกว่ามูลค่าที่เราประเมินไว้ ซึ่งแน่นอนว่าต้องอาศัยทั้งความเข้าใจที่ลึกซึ้ง แล้วก็ความอดทนสูงมากครับ มีข้อถกเถียงเชิงวิชาการที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่า ผลตอบแทนที่โดดเด่นของ VI ในอดีตเนี่ยมันมาจากอะไรกันแน่ บางท่านก็บอกว่าเป็นเพราะตลาดมีอคติทางจิตวิทยา ประเมินหุ้นคุณค่าต่ำไปหรือเกิดเป็นโอกาส บางก็แย้งว่าจริง ๆ แล้วมันสะท้อนความเสี่ยงที่สูงกว่าของหุ้นประเภทนั้นๆ เองหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดครับ
ก็น่าสนใจนะคะ แล้วคำถามที่หลายคนอยากรู้ตอนนี้เลยค่ะ ตลาดหุ้นไทยที่ดูซึมๆลงมา 20-30%เนี่ย ถือว่าเข้าขั้นวิกฤตแล้วหรือยังคะ เรามีข้อมูลจากคุณกวีชูกิจเกษมที่ท่านมีประสบการณ์ในตลาดหุ้นไทยมา 30 ปี มาช่วยให้มุมมองเชิงประวัติศาสตร์ด้วย
ครับ ข้อมูลนี้ผมว่าช่วยให้เราเห็นภาพใหญ่ขึ้นเยอะเลย คือตลาดหุ้นไทยนี่เปิดมาเกือบ 50 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 1975 เคยผ่านวิกฤตที่ดัชนีปรับตัวลงแรงๆ เกิน 30%มาแล้วตั้ง 6 ครั้งใหญ่ๆ นะครับ ถ้าไล่เรียงดูเนี่ย จะเห็นว่าส่วนใหญ่เป็นการปรับฐานที่รุนแรงกว่าที่เราเจอในรอบนี้ซะอีก
โห ตั้ง 6 ครั้งเลยเหรอคะ
ใช่ครับ อย่างปี 1978 ลงไป 61%ปี 1997 วิกฤตต้มยำกุ้ง อันนั้นหนักสุดลงไปถึง 88%
โห 88%
ครับ แล้วก็ปี 2008 วิกฤตซับไพรม์ลงไป 59%หรือว่าใกล้ๆหน่อยช่วงโควิด -19 ปี 2020 ก็ลงไป 47%
อือหือ
นอกจากนี้ยังมีวิกฤตการเมืองอย่างเช่นพฤษภาทมิฬปี 1991 ตลาดก็ลงไป 30%หรือรัฐประหารปี 2006 กับ 2014 ก็ลงไปราวๆ 25%
ฟังตัวเลขแล้วการปรับฐานรอบนี้อาจจะดูไม่รุนแรงเท่าในอดีตหลาย ๆ ครั้งนะคะ แต่ทำไมความรู้สึกของนักลงทุนหลายคนถึงดูแย่เป็นพิเศษเลยล่ะคะ
นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ คุณกวีเองก็มองว่าแม้ในเชิงตัวเลขเนี่ย วิกฤตต้มยำกุ้งจะหนักที่สุด แต่ในแง่ความรู้สึกครั้งพฤษภาทมิฬอาจจะน่ากลัวกว่าด้วยซ้ำ เพราะมันมีความไม่แน่นอนสูงมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แต่บทเรียนสำคัญจากประวัติศาสตร์เลยคือ ไม่ว่าวิกฤตจะหนักแค่ไหน หรือเกิดจากอะไร สุดท้ายตลาดก็สามารถฟื้นตัวกลับมาได้เสมอครับ แม้ว่าจะใช้เวลาต่างกันไปในแต่ละครั้ง ถ้าไปเทียบกับวิกฤตระดับโลกอย่าง Great Depression ที่สหรัฐ หรือ Lost Decades ของญี่ปุ่นเนี่ย ยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับว่า วิกฤตมันเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรตลาดทุนจริง ๆ
การรู้ประวัติศาสตร์ว่าวิกฤตเคยเกิดแล้วก็ผ่านไปได้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะ แต่พอต้องเผชิญหน้ากับภาวะขาดทุนจริง ๆ ในพอร์ตตัวเองเนี่ยมันก็เจ็บปวดนะคะ มีบทความของดรนิเวศ เมวชีรวรากรที่พูดถึงความเจ็บปวดของ VI ไว้น่าสนใจมากเลยค่ะ ซึ่งดูเหมือนจะไม่ได้มีแค่เรื่องตัวเลขขาดทุนอย่างเดียวด้วย
ใช่เลยครับ ดรนิเวศท่านชี้ให้เห็นมิติความเจ็บปวดที่มันลึกซึ้งกว่านั้นของนักลงทุน VI ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความสำเร็จระยะยาวก็อาจจะได้นะครับ ประเด็นหลักๆ ที่ท่านพูดถึงก็มีอย่างเช่น การขาดทุนที่ยืดเยื้อครับ อันนี้น่าสนใจ
ขาดทุนยืดเยื้อ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ขาดทุนนะ แต่เป็นการขาดทุนนานหลายปี หรือทำผลตอบแทนได้แย่กว่าตลาดมากๆ เป็นเวลานาน อันนี้แหละครับที่มันทรมานจิตใจยิ่งกว่าการขาดทุนหนักๆ ในระยะสั้นเสียอีก
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือมันบั่นทอนกำลังใจไปเรื่อย ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันเหมือนสงครามจิตวิทยาระยะยาวเลย นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องการเปรียบเทียบครับ
การเปรียบเทียบ
ครับ จริง ๆ การเทียบผลตอบแทนกับดัชนีเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นนะ เพื่อวัดฝีมือ แต่การที่เราเผลอไปเทียบพอร์ตตัวเองกับเพื่อน กับคนอื่น ๆ ที่ดูเหมือนเขาจะทำได้ดีกว่าเนี่ย มันมักจะนำมาซึ่งความทุกข์ใจ แล้วก็อาจจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดตามไปด้วย ทั้งๆที่เราก็ไม่รู้เบื้องหลังของเขาเลย
จริงค่ะ อันนี้เจอกันเยอะเลย
ครับ แล้วก็มีหุ้นนิ่งสวนตลาด
อันนี้ก็เจ็บปวดนะคะ
เจ็บครับ เวลาตลาดลงหุ้นเราลงตาม แต่พอตลาดฟื้นหุ้น VI บางตัวอาจจะยังนิ่งไม่ขึ้นตาม อันนี้ต้องอาศัยความเข้าใจว่าหุ้น VI มันขับเคลื่อนด้วยพื้นฐาน ซึ่งอาจจะใช้เวลากว่าผลประกอบการจะออกมาดี หรือกว่าตลาดจะมองเห็นคุณค่าจริง ๆ
ค่ะ
ผลประกอบการน่าผิดหวัง ก็เป็นอีกเรื่อง บางช่วงบริษัทอาจจะมีผลงานไม่ดี เพราะว่าลงทุนหนัก หรืออุตสาหกรรมไม่เอื้ออำนวย ถ้าเราวิเคราะห์แล้วว่าพื้นฐานระยะยาวยังดี ก็ต้องอดทนรอครับ
ต้องอดทนจริง
ใช่ครับ หรือปัญหาผู้บริหาร อันนี้ก็ปวดหัว เจอผู้บริหารทำสิ่งที่ไม่เหมาะสม หรือไม่รักษาผลประโยชน์ผู้ถือหุ้นส่วนน้อย นี่ก็เป็นความเจ็บปวดที่ต้องชั่งใจว่าจะทนถือต่อ เพราะราคาถูก หรือควรจะถอยออกมาดี
ๆ ยากเลยนะคะ การตัดสินใจแบบนี้
ยากครับ และสุดท้ายคือความเสียดาย เสียใจ
เช่น
เช่น เสียดายที่ตกรถไงครับ เพราะมัวแต่ต่อราคาจนซื้อไม่ทัน
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรือเสียใจที่ไม่ได้ขายก่อนหุ้นลงหนัก เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของจังหวะที่ควบคุมยาก ต้องเรียนรู้ที่จะทำใจ และก็เดินหน้าต่อครับ
โห ฟังดูแล้วการเป็น VI นี่เหมือนกับการฝึกจิตเลยนะคะ ต้องมีวินัยทางอารมณ์ที่เข้มแข็งมากๆ ควบคู่ไปกับการวิเคราะห์ที่เฉียบคมจริง
ประมาณนั้นเลยครับ
ๆ แล้วในสถานการณ์ที่ตลาดผันผวนหนักๆ หรือดูเหมือนจะเป็นขาลงแบบนี้ค่ะ นักลงทุน VI เขามีแนวทางรับมืออย่างไรบ้างคะ จะกัดฟันถือต่อหรือว่าทยอยซื้อเพิ่ม หรือมีกลยุทธ์อื่นอีกไหมคะ
ครับ หลักการสำคัญเลยคือการกลับไปสู่แก่นของ VI ครับ ข้อแรกคือ ยึดมั่นในปัจจัยพื้นฐาน ถ้าหลังจากการทบทวนอย่างละเอียดแล้ว พบว่าพื้นฐานธุรกิจหลักอย่างแข็งแกร่งนะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางลบอย่างถาวร เป็นแค่ผลกระทบจากภาวะตลาดปัจจัยชั่วคราว VI ส่วนใหญ่ก็จะยังคงถือหุ้นนั้นต่อไปครับ
ก็คือถือต่อไปถ้าพื้นฐานไม่เปลี่ยน
ใช่ครับ ข้อ 2 คือ มองหาโอกาส คือตรงกันข้ามเลย ราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมาแรงๆ ทั้งที่พื้นฐานไม่ได้แย่ลง อาจจะถูกมองเป็นโอกาสในการเข้าซื้อหุ้นดีในราคาที่ถูกลง
อ๋อ ซื้อของดีราคาถูก
ใช่ครับ ที่เราเรียกกันว่า ซื้อของดีราคาถูก แต่มันต้องมั่นใจจริง ๆ นะครับ ว่าเป็นการซื้อที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงในระยะยาว
ค่ะ
ข้อ 3 อันนี้น่าสนใจ เป็นมุมมองของคุณกวีชูกิจเกษม คือใช้เงินปันผลเป็นเกราะกำบัง
เกราะกำบังทางใจ
ใช่ครับ เป็นเหมือนเกราะป้องกันทางใจ คือถึงราคาหุ้นจะไม่ไปไหนหรือปรับตัวลง แต่การได้รับเงินปันผลสม่ำเสมอ มันก็เหมือนการเก็บเกี่ยวผลตอบแทนในฐานะเจ้าของกิจการ ช่วยให้เราอดทนถือลงทุนต่อไปได้ ลองคำนวณดูว่าปันผลที่ได้จะคืนทุนในกี่ปี ก็ช่วยสร้างความมั่นใจได้เหมือนกันนะครับ เหมือนที่บัฟเฟตถือโคคาโคล่าหรือวอลมาร์ทมานานหลายสิบปี ผ่านช่วงตลาดซบเซา แต่ก็ได้กระแสเงินสดจากปันผลหล่อเลี้ยงมาตลอด
การมองเงินปันผลแบบนี้เหมือนเป็นการย้ำเตือนตัวเองนะคะ ว่าเราลงทุนในธุรกิจไม่ใช่แค่ราคาหุ้น
ใช่เลยครับ มันช่วยเปลี่ยนโฟกัสจากความผันผวนระยะสั้น ไปสู่ผลตอบแทนระยะยาวจากการเป็นเจ้าของ และสุดท้ายครับข้อ 4 คือการถือเงินสด
อ๋อ การถือเงินสดก็เป็นกลยุทธ์
ใช่ครับ อย่าลืมว่าการตัดสินใจไม่ทำอะไรเลย หรือถือเงินสดไว้ ก็ถือเป็นการลงทุนรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน เป็นการรอจังหวะที่เหมาะสมจริง ๆ หรือรอจนกว่าจะเจอโอกาสที่คุ้มค่ากับความเสี่ยงจริง ๆ ครับ
มาถึงประเด็นร้อนที่ถกเถียงกันมากที่สุดเลยค่ะ VI กับการ cut loss หรือตัดขาดทุน ดูเผินๆเหมือนจะขัดกับหลักการถือยาวลงทุนตามพื้นฐานใช่ไหมคะ ตกลงแล้ว VI เขามีการ cut loss กันบ้างไหมคะ
ครับ เป็นคำถามที่ตอบยากและก็มีหลายแง่มุมมากครับ ไม่มีคำตอบสำเร็จรูปจริง ๆ ถ้าเอาแบบมุมมอง VI ดั้งเดิมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สายแท้ ๆ หรือแบบดั้งเดิมเนี่ย การขายหุ้นเพียงเพราะราคามันตกลงมา โดยที่พื้นฐานธุรกิจยังดีเหมือนเดิม หรืออาจจะดีขึ้นด้วยซ้ำเนี่ย ถือว่าไม่มีเหตุผลครับ
อืเพราะมองว่าตลาดไม่มีประสิทธิภาพระยะสั้น
ใช่ครับ ราคาที่ลงมาอาจเป็นโอกาสซื้อเพิ่มด้วยซ้ำไป แต่จุดที่ VI จะตัดสินใจขาย คือเมื่อการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานครั้งแรกนั้น พิสูจน์แล้วว่าผิดพลาด หรือว่าพื้นฐานของธุรกิจมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลงอย่างมีนัยสำคัญ และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คาดว่าจะถาวรด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ผลกระทบชั่วคราว
อ๋อ คือต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ถาวร
ใช่ครับ นี่คือการยอมรับว่าเราคิดผิดหรือสถานการณ์มันเปลี่ยนไปจริง ๆ การแยกแยะระหว่างการเปลี่ยนแปลงชั่วคราวกับถาวรนี่แหละครับ คือความท้าทายสำคัญเลย
แปลว่าสำหรับ VI จริง ๆ การ cut loss ไม่ใช่การตัดขาดทุนที่ราคา แต่คือการตัดใจจากสมมุติฐานการลงทุนที่ผิดพลาดไปแล้ว
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ครับ คือการยอมรับว่า thesis หรือเรื่องราวการลงทุนที่เราเคยวาดไว้มันไม่เป็นจริงแล้ว แต่ในขณะเดียวกันก็มีแนวคิดที่พยายามผสานหลักการ VI เข้ากับการบริหารความเสี่ยงแบบอื่น ๆ เหมือนกัน
อย่างไรคะ
เช่น การ cut loss เพื่อบริหารความเสี่ยง คือมีนักลงทุนที่ใช้หลักการ VI ในการเลือกหุ้นนะ แต่ก็ประยุกต์ใช้การ cut loss จากฝั่งเทคนิคเข้ามาช่วยด้วย มองว่าเป็นการซื้อประกันให้พอร์ต
อ๋อ เหมือนซื้อประกัน
หรือกำหนดจุดตัดขาดทุนตามระดับความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ บางคนอาจใช้สัญญาณทางเทคนิคอย่างเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ moving average เป็นตัวช่วยตัดสินใจ เช่น ขายเมื่อราคาหลุดเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาว ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแนวโน้ม
อืม ก็น่าสนใจนะคะ เป็นการผสมผสาน
ครับ หรืออีกแนวทางประยุกต์คือ ใช้พื้นฐาน plus ราคาประกอบกัน คือจะพิจารณา cut loss ก็ต่อเมื่อเข้าเงื่อนไข 2 ข้อพร้อมกัน 1 คือปัจจัยพื้นฐานที่คาดหวังไว้เปลี่ยนไปในทางลบจริง และ 2 คือ ราคาหุ้นปรับตัวลงมาต่ำกว่าจุด cut loss ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว
อ๋อ ต้องครบสองอย่าง
ใช่ครับ และก็มีบางความเห็นในเว็บบอร์ดนักลงทุนนะครับ ที่มองว่าการ cut loss อาจจะจำเป็นสำหรับมือใหม่ ที่ยังประเมินธุรกิจพลาดได้บ่อย การมีกฎ cut loss ที่ชัดเจน อาจช่วยจำกัดความเสียหายไม่ให้บานปลาย ระหว่างที่กำลังเรียนรู้ครับ
สรุปคือไม่มีกฎตายตัวจริง ๆ สินะคะ มันขึ้นอยู่กับปรัชญา วินัย แล้วก็การตีความของแต่ละคนเลย แต่ไม่ว่าจะขายเพราะพื้นฐานเปลี่ยน หรือ cut loss เพื่อบริหารความเสี่ยง หัวใจสำคัญคือต้องมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน ไม่ใช่ทำตามอารมณ์หรือความกลัวณขณะนั้นนะคะ
ถูกต้องครับ ต้องมีหลักการที่ชัดเจนมากมาก
พอพูดถึงความยากในการตัดสินใจอย่าง cut loss แล้วเนี่ย มันก็พาเราไปสู่ภาพใหญ่ขึ้นนะคะ เกี่ยวกับข้อผิดพลาดอื่น ๆ ที่นักลงทุน VI อาจจะเผลอทำหรือควรต้องระวังเป็นพิเศษ มีอะไรบ้างคะ
มีแน่นอนครับ จากการรวบรวมข้อมูลการเสวนาของผู้เชี่ยวชาญอย่างดรพงศักดิ์ธรรมทัชอารี แล้วก็คุณเฉลิมเดชลีวงศ์เจริญเนี่ยมีการชี้ให้เห็นข้อผิดพลาดหลัก ๆ ที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ ข้อแรกคือขายไม่เป็นครับ
เอาเก่งซื้อแต่ขายไม่เป็น
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก บางทีนักลงทุน VI เก่งเรื่องซื้อนะ แต่พอถึงเวลาขายกลับทำได้ไม่ดี อาจจะติดกับดักความสำเร็จในอดีตของหุ้นตัวนั้น หรือมีอคติเข้าข้างหุ้นตัวเองมากไป
อืม endowment effect อะไรแบบนั้น
ใช่ครับ จนไม่กล้าขายแม้สัญญาณเตือนจะมาแล้ว เช่น พื้นฐานเริ่มเปลี่ยน ธุรกิจเข้าสู่ช่วงอิ่มตัว หรือราคาหุ้นมันแพงเกินมูลค่าไปมากแล้ว การมีเกณฑ์การขายที่ชัดเจน เช่น ขายเมื่อธุรกิจอิ่มตัว หรือเจอโอกาสลงทุนที่ดีกว่ามาก ๆ เป็นสิ่งจำเป็นครับ
ค่ะ
อีกด้านคือ พลาดโอกาสซื้อ
อันนี้ก็น่าเสียดายนะคะ
ครับ พลาดโอกาสซื้อหุ้นชั้นดีไปเพราะมองผิวเผินว่าแพง จากการดูแค่อัตราส่วน PE ซึ่งอาจไม่ได้สะท้อนศักยภาพการเติบโตที่แท้จริง หรือเกิดจากความไม่เข้าใจในธุรกิจหรืออุตสาหกรรมนั้นอย่างลึกซึ้งพอ การจะหา edge หรือความได้เปรียบในการลงทุน คือต้องทำการบ้านหนัก รู้ให้ลึกกว่าคนอื่นครับ
หมายความว่าแค่ดู PE ต่ำๆ อาจไม่พอ ต้องเข้าใจด้วยว่าทำไมมันถึงจะเติบโตได้ในอนาคตใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะเจอแต่หุ้นถูกที่ไม่มีคุณภาพ หรือพลาดหุ้นดีที่ดูแพง แต่จริง ๆ ยังเติบโตได้อีกไกล นอกจากนี้ก็มีติดดอยครับ
อืม อันนี้คลาสสิกเลย
ครับ คือซื้อราคาสูงแล้วหุ้นตก ถ้าเป็นหุ้นพื้นฐานดี การถือรอรอกใหม่พร้อมรับปันผลอาจพอทำเนาได้ แต่ถ้าเป็นหุ้นเก็งกำไรที่พื้นฐานเปราะบาง การ cut loss อาจจำเป็นกว่า
ค่ะ
และสุดท้ายคือ ตกรถ
อ่าฮะ
คือไม่มีหุ้นตอนที่ราคาวิ่งขึ้นไป ซึ่งจริง ๆ แล้วการตกรถแค่เสียโอกาสทำกำไร ซึ่งดีกว่าการกระโดดเข้าไปไล่ซื้อตอนแพงแล้วติดดอย ที่เสียทั้งเงินต้นและโอกาส มีคำกล่าวว่า ตกรถดีกว่าติดดอย ก็มาจากแนวคิดนี้แหละครับ
จริงด้วยค่ะ ตกรถดีกว่าติดดอย สรุปได้ว่า ความผิดพลาดเหล่านี้มักจะวนเวียนอยู่กับการประเมินมูลค่า การเข้าใจธุรกิจ แล้วก็การควบคุมอารมณ์กับอคติตัวเองนะคะ การพัฒนาตัวเองเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาจึงสำคัญมาก เพราะตลาดเปลี่ยนไป คู่แข่งก็เก่งขึ้น เราต้องรู้ให้ลึกกว่าเดิมจริง ๆ
ใช่เลยครับ ทีนี้ฟังมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีบางท่านรู้สึกว่า โอ้โห การเป็น VI เนี่ยมันต้องทุ่มเทมากเลยนะ ทางการวิเคราะห์ การติดตามแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งความอดทนทางอารมณ์ที่สูงมาก ซึ่งอาจจะไม่ใช่สไตล์หรือไม่เหมาะกับจริตของทุกคน ก็ต้องบอกว่ามีทางเลือกอื่น ๆ ในการลงทุนที่น่าสนใจเช่นกันครับ
มีทางเลือกอื่นด้วย
ครับ เช่นการจัดสรรสินทรัพย์หรือ asset allocation
อ๋อ asset allocation
ครับ เป็นกลยุทธ์ที่เน้นการกระจายความเสี่ยงไปในสินทรัพย์หลาย ๆ ประเภท ไม่ใช่ทุ่มไปที่หุ้นอย่างเดียว สูตรคลาสสิกอย่าง 60-40 หุ้น 60%ตราสารหนี้ 40%หลักการคือสินทรัพย์ที่ต่างกัน มักจะไม่เคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันเสมอไป เช่น เวลาหุ้นตก ตราสารหนี้มักจะช่วยพยุงพอร์ตไว้ทำให้ความผันผวนโดยรวมลดลง และให้ผลตอบแทนที่สม่ำเสมอกว่าในระยะยาว แม้อาจจะไม่สูงเท่าการเลือกหุ้นถูกตัว แต่ก็คาดหวังผลตอบแทนเฉลี่ยราวๆ 6-7%ต่อปีได้ครับ
อืก็น่าสนใจสำหรับคนที่ไม่ชอบความผันผวนสูงนะคะ
ใช่ครับ หรืออีกทางเลือกคือการลงทุนในตลาดหุ้นโลก
ไปต่างประเทศเลย
ครับ หากรู้สึกไม่มั่นใจกับแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในระยะยาว หรือต้องการกระจายความเสี่ยงไปต่างประเทศ การลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกผ่านกองทุนรวม ก็เป็นทางเลือกที่ดีมากครับ เดี๋ยวนี้มีกองทุนให้เลือกหลากหลาย ลงทุนในดัชนีตลาดหุ้นโลก ภูมิภาค หรืออุตสาหกรรมที่เราสนใจก็ได้ ช่วยให้เราต้องไม่ผูกติดกับเศรษฐกิจของประเทศใดประเทศหนึ่งครับ
ก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยค่ะ วันนี้เราได้เจาะลึกแนวคิดแล้วก็กลยุทธ์ของ VI ในช่วงเวลาที่ตลาดไม่เป็นใจกันอย่างเข้มข้นเลยนะคะ ตั้งแต่การมองภาพใหญ่ผ่านประวัติศาสตร์ การทำความเข้าใจความเจ็บปวดที่อาจต้องเจอ ไปจนถึงกลยุทธ์การรับมือ แล้วก็ประเด็นสำคัญอย่างการคัดลอสด้วย
ใช่ครับ ผมว่าแก่นสำคัญที่ได้จากการพูดคุยวันนี้คือ VI เป็นการเดินทางระยะยาวนะครับ ที่ต้องอาศัยความเข้าใจธุรกิจอย่างลึกซึ้ง ความอดทนอย่างยิ่งยวด แล้วก็วินัยทางอารมณ์ที่เข้มแข็ง วิกฤตหรือความผันผวนเป็นเรื่องปกติของตลาดครับ การตัดสินใจว่าจะถือ ซื้อเพิ่ม หรือขาย ต้องอยู่บนพื้นฐานของการวิเคราะห์กิจการเป็นหลัก ไม่ใช่ความหวั่นไหวไปตามราคาที่เปลี่ยนแปลงรายวัน
ค่ะ และสำหรับผู้ฟังทุกท่านคำถามทิ้งท้ายที่เราอยากฝากไว้ให้ลองนำกลับไปขบคิดต่อ อาจจะเป็นจากข้อมูลและมุมมองทั้งหมดที่ได้ฟังในวันนี้กฎหรือ playbook ส่วนตัวแบบไหน ที่จะช่วยนำทางให้เราผ่านความผันผวนของตลาดไปได้ดีที่สุด จะเป็น VI แบบดั้งเดิมที่เน้นความอดทนและพื้นฐานอย่างเคร่งครัด หรือจะเป็นแนวทางประยุกต์ที่ผสมผสานการควบคุมความเสี่ยงอย่างการ cut loss เข้าไปด้วย สิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องเป็นแนวทางที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และระดับความอดทนต่อความเสี่ยงของเราเองจริง ๆ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับการพูดคุยที่ได้แง่คิดมากๆเลยค่ะ
ยินดีครับ
และพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ